สวัสดีครับผมธนกรครับเกษตร9พันล้านครับวันนี้ อะมิโนบราวน์ครับมาฉีดหมักย่อยนะครับ กับโดรนนะครับ มาดูกันนะครับว่า แปลงนี้ประมาณ 20 ไร่นะครับ 20 ไร่อยู่ในเขตพื้นที่สายไหมนะครับ แล้วก็ ทำการหมักย่อยอะมิโนบราวน์เป็นวันแรกนะครับ วันนี้แต่แปลงนี้ ที่พิเศษสุดก็คือ สินค้านวัตกรรมครับบวกกับเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ก็คือใช้โดรนฉีดนะครับ แปลงนี้ ฉีดบราวน์ปกติเราเห็นแต่ 4T นะครับก็คือ 4T ใช้ โดรนฉีดกันมาแล้ว วันนี้มาลองดูอะมิโนบราวน์ใช้โดรนฉีดเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ หมักย่อยไว้ประมาณ 5 วันนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้ เผาฟางด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับแปลงนี้ หลังจาก 5 วันแล้วว่าจะย่อยยังไงนะครับ ที่สำคัญครับ สินค้านวัตกรรมครับ บวกกับเทคโนโลยีโดรนครับ โดนใจจริง ๆ ครับวันนี้ มาดูนะครับ นี่ สมาชิกดูกันเพียบเลย อยู่ในพื้นที่เขตสายไหมครับ ตรงนี้ กรุงเทพมหานครนะครับ พื้นที่ 20 ไร่ครับ ผมธนกรเกษตรข้าวพันล้านครับ วันนี้ นำราวมาให้ผู้ใหญ่ใช้กับโดรนครับโดรนจริงๆครับ ดูนะครับดู 20 ไร่นะครับ ตรงนี้หมักอะมิโนบราวน์นะครับ แล้วก็เป็นการฉีดด้วยโดรนนะครับ กับคลิปนี้ครับ ผมธนกรเกษตรข้าวพันล้านครับ สวัสดีครับ